ขออภัยค่ะ อย่าเพิ่งเริ่มนะคะ อย่าเพิ่งเริ่ม
จะบอกว่าใจนะฮะสามารถเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะเอาล่ะตอนนี้
มาตานี่มังกาเออมาตานี่มัง
ใช่แล้วนะครับ
ตอนนี้ทีมหนึ่งยังนิ่งอยู่นะคะรอก่อนทีมหนึ่งพร้อมไหมคะทีมหนึ่งพร้อมไหมคะ
ตอนนี้คือแบบว่าแต่ละคนคือ จะบอกว่าเรามีเวลา ยี่สิบ นาที
ทีมสี่ว่าไงทีมหนึ่งว่าไง
ใช่แล้ว
เริ่มชิงกันแล้ว สักครู่เดียวค่ะทุกท่านจะได้ทราบนะคะผลของการแข่งขัน
เรื่องของการจัดกิจกรรมของเราเราค่อนข้างที่จะชูโรงแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะคะ
ครับผม ครับ ใช่ใช่ครับ
ถ้าสองค่ะ
เรียกได้ว่าวันนี้เองนะฮะโอ้โหดูสิครับเรามีบูธต่างๆนะครับวันนี้มาถึงสี่สิบ
อื ม
บูธนะครับถือว่าเป็น
สุดยอด
ช่วง
การแสดงนี่
เห็นเราแต่งตัวแบบนี้
เป็นยังไงคะ
จะเป็นอะไรไม่ได้นะครับไฮไลท์ของเราวันนี้นะครับเรามีแฟชั่นโชว์
ค่ะ
ดำเนินการโครงการกระบี่ Growth Local Tourism มหกรรมชุมชนท่องเที่ยว Otop นวัตวิถี กระบี่ Growth Local Festival ขอขอบคุณ ท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมในวันนี้
เรียนว่าจังหวัดกระบี่เป็นจังหวัดที่มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวสูงเป็นอันดับต้นของประเทศ เป็นเมืองท่องเที่ยวทางทะเลชายฝั่งอันดามันที่มีความ
ห้า สี่สามสองหนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะคะ เป็นนั้นเรียบร้อยแล้วค่ะกับชุมชนท่องเที่ยว Otop นวัตวิถีกระบี่ Krabi GOes Local Festival ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ได้นะคะเรียบร้อยนะคะ
ครับและลำดับถัดไปนะครับ